หลังจากที่หมักทิ้งไว้หนึ่งคืนวันนี้ตื่นเช้ามาก็ได้ฤกษ์งามยามดีที่จะต้องมาทอดน้องรอบแรกแล้วครับเราต้องใช้เวลาทอดด้วยกันทั้งหมดสองรอบนะครับแต่เนื่องด้วยเวลาของเรามีจำกัดเราต้องแบ่งเวลาทำนะครับไม่ได้ทำเสร็จภายในวันเดียวสรุปแล้วเราก็ใช้เวลาทำแคบหมูด้วยกันทั้งหมดสองวันวันแรกเราจะเป็นการหมักทั้งหมดเลยนะครับส่วนวันที่สองเราจะตื่นเช้ามาแล้วทอดเราจะใช้เวลาช่วงเช้าก่อนที่จะไปทำงานมาทอดในรอบแรกนะครับเป็นเมนูที่ต้องใช้ความพยายามและความอดทนสูงมากไม่ใช่ทำแค่แป๊บเดียวแล้วก็จะได้ทานเลยโดยเฉพาะการทอดรีดน้ำมันนี้เราต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับแต่มีเทคนิคนิดนึงถ้าใครไม่อยากให้น้ำมันกระเด็นให้ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะครับหลังจากนั้นก็เจียวไปเรื่อยๆก็ต้องบอกเลยว่าต้องใช้ความอดทนและความพยายามพอสมควรเจียวแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าหนังหมูของเราจะสุกได้ที่วิธีการสังเกตก็ดูจากสีแล้วก็หนังที่มันผุพองให้มันสุกหรือไม่เกินต้องคอยเช็คให้ดีเลยนะครับขั้นตอนนี้ถ้าหนังหมูที่สุกได้ที่แล้วหน้าตาและสีสันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับหลังจากนั้นเราก็ปิดไฟแช่หมูทิ้งไว้ในน้ำมันแบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทอดในรอบที่สองกันครับมาลุ้นกันว่าครั้งนี้เราจะทอดแคบหมูออกมาได้ประสบความสำเร็จหรือไม่แต่ตอนนี้เราต้องพักหนังหมูไว้ในน้ำมันก่อนเดี๋ยวมาต่อ
เดียว ควร อย่า ถ้า
อี พี ต่อไปนะครับมาลุ้นกันว่าแคบหมูของเราจะเป็นแคบหมูที่จริงใจหรือไม่